สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาตามตามแนวทางความฝันแม่เพชรเนาะค่ะ ได้ยินว่าเพิ่นฝันดีคักดีแน่แล้วก็ฟ้าวมา ถ่ายทำเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าพ่อกับแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วมาให้โชค จะให้โชคแบบใดไปตามกันได้เลยค่ะ
คน เป็นหลานชาย
อื
ค่ะ
มครับผม
ลูกสาวหลากำลังสิมาฮอดอยู่
กำลังสิมาฮอดเนาะ
ค่ะ
อยู่ฮอดไอ้เมืองพ้นน่ะ
ครับมันมาครอบหน้าพร้อมตากันสิ
เดี๋ยวมาฮอดตะเว้นอยู่
ค่ะ
ครอบหน้าพร้อมตากันสิไข่เนาะแม่เนาะโอ้ยสิมีแห้งขี้กันเนาะ ลูกหลานไม่เยี่ยมไม่ยาม
แป๊บเดียววันที่หนึ่งเขากลับแล้ว
เอาเมียแล้ว
วันที่สองเขากลับแล้ว
ไปทำงานน่ะ
อยู่โดดไป
อยู่โดนบ่ได้เด้
อืม
คนโตบ่ได้มาคนโตไปเฮ็ดงานมื้ออื่นพุ่นนะ
งาน
ครับผม อืมมาบ่ได้เนาะ
อยู่โดนบ่ได้ดอกเฝ้าไปทำงานแหน่ยาย
อืม
อืม เดินทางไปเป็นมื้อเด้อรถติด อืมเป็นไงล่ะคุณแม่อัน ฝันดีบ่ล่ะแม่
ยังว่าฝันว่าเห็นยายกับตาดำหน้าอยู่ทุ่งเต็มคนก็หลายหลายเพิ่นเลยปั๊มกล้วยเคี่ยหนึ่งมึงเอาไปเบิดเลยเพิ่นว่าจั่งซี้ อีแม่น่ะว่า
อืม ครับ
แต่เก่าฝันเห็นเพิ่น
กล้วยเคี้ยหนึ่ง
เคี่ยหนึ่ง
โอ้ยเก้าหนึ่งกันเหรอ
เคี่ยว่าไงมันเด้
อืม
แต่ว่าเพิ่นได้ว่า บ่เก้าหนึ่งกับเก้าสองเก้าศูนย์นี่ข้อยตีว่า
อื ม
พูดถึงเด้อนี่
ครับผม
เนาะ
ครับผม
ป่วยเขี้ยเดียวจ้ะ
อืม
พ่อกับแม่
โอ้หลายหลายหลายหวีเด้แต่ว่างามกล้วย
เคยเคยฝันเห็นพ่อกับแม่มานำกันเนี่ยเคยออกเก้าแปดไหมแม่
มา แต่ว่าบ่เคยเห็นมานำกันเด้ฝันก็จะเห็นแต่ยาย
อืม
เห็นยายนี่สิมีเก้าศูนย์หรือเก้าสี่นี่
โอ
มั้นออกอีหลีเด้
ครับ
เก้าศูนย์เก้าสี่นี่
มันได้แม่หรือที่แม่
เปิดประตูในนั้นยายย่างมา
เจ้อ
โอ้ยายนะอือฮึ
อืม มาย่ามาน่ะ
แล้วล่ะบ่ แล้วไป
อ่าเดี๋ยวย่าเดี๋ยว
เออเออเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวข้าวเดียวแป๊บเดียว ได้
บอกเลขแขกกัน
มีแขกอยู่แป๊บเดียว
เออแขก เออ
มันเขียนเป็นตัวใด
เอายังแมว
เขียนรูปมันได้
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่วะ
นี่ล่ะอยู่หลักเก่าน่ะไปกับฝันเห็นยายบ่บ่
เจ้ อาจจะเขาเจ้าเห็นพ่อกับแม่เนาะ
เก้าเก้าศูนย์
มันสิออกมาออกมาโลดดาออกมาเลยค่ะมัน
เออ
กล้วยเครือหนึ่ง
สิออกมา ย่างออกมาเลย
อืมกล้วยเครือหนึ่ง
ไผ
ย่างมาเลยก็ได้เอาไหม
มีคนอยู่ดิบ่ไปกินข้าว
นี่
กองข้าวย้ายไปข้างนอกกันทั้งนั้นลูก น้ำกินนะ นี่นี่มือแพ็กนี่ยายบ่ได้แซ่
เข้าเนี่ยเหรอเฮ้ยยายเตียง
กล้วยเคี่ยหนึ่งอะตีมันเจ้าตีว่าเก้าศูนย์บ่
ก็ที่เก้าหนึ่งเหรอ
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้แต่ว่าข้อยฝันเห็นยายก็ว่าเก้าศูนย์ อยู่หลักเก้านี่
อืมเก้าศูนย์เนาะ
แต่มันนี่คือความคิดเฮาวะ
เออพ่อกับแม่เก้าแปดแม่แล้วเก้าแปดเก้าวะ
อืม
เคยเป็นวะ
แต่ว่าเคยฝันเห็นเป็นเป็นครูนะแต่เที่ยวนี้มาอยู่นำกันอยู่หน้าเลย
อืม
นี่เพิ่นสิมาให้โชคปีใหม่ซะวะ
เออกล้วยเครือหนึ่งเนาะ
อืม
กล้วยเครือหนึ่งกับเก้าหนึ่งเก้า
เออเออเดี๋ยวแป๊บนึง
เก้าสี่วะยังไงเก้าสี่ได้ไหมเนาะ
เอาซี่ก็ลงแมนแมน
เอาขึ้นแม่ว่าแล้วมันเคยออกเนาะ
แต่แต่ฝันเห็นยายเคยออกเลย
อืม
เห็นแต่เพิ่นบอกกล้วยกล้วยเฮียนเพิ่นตัดลงเพิ่นบอกเอานี้เบิดเอาเบิดรถมึงเพิ่นว่าจั่งซี้
เจ้โอ้ยเน้นเก้าหนึ่งเราสั่น
เก้าสี่เก้า
เขี้ยหนึ่งเอาเบิดเราสั่น
เออ
อืม
แต่เก้าศูนย์เนี่ยก็สวยเดะนะ
เจ๊ไม่มากเยอะเนาะสองอันเนาะ อืม
พิจารณาเอา
จะหน้าเด้อเป็นหนังซี่เนาะ
ค่ะแต่ฝันดีเห็นเห็นเห็นยายคักกับตามานำกัน
อืม
เฮ็ดนาเฮ็ดนาทวนทวน
หน้างามใช่ไหมทงงามบ่เขาถอกว่าเขาเกี่ยวไปเขาเกี่ยวไป
เฮ้ยงาม เขาเพิ่นกำลังดำ
กำลังดำวะ
ช่วงสิเฮ็ดนาพอดีแหมฝันเห็นเพิ่นแหมแปลนเอิดเติดอยู่แหม
เออครับอืม
เพิ่นเฮ็ดทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นล่ะว่า
ครับ ก็เลยเห็นหน้าเลยเห็นลูกสาวเลยฟันไกวแค่หนึ่ง
ไปออกไปก็เลยออกไปนาว่ามึงเอาโลดกล้วยเคี่ยนี่บัดน่ะบัดข้อยถือมามันเลยหักออกครึ่งหนึ่งเอาเบิดเลยมึงเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ถือมาหักออกเครื่อง
แม่นมัน
ไม่เอาเข้าวะ
เอา
เอาสองเอา
เอามาคือเก่า
อืมหักเครื่องเลย
กล้วยก็งามงามเด้กล้วยเคี่ยน
ไอ้เครื่องเก้าหากระชอกแล้วเนาะ
เออ
เออเก้าสองอะไรนะพี่น้อง เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ไม่เก้าสองเก้าสามระวังด้วยนะ
แต่แต่ผู้คันผู้ซื้อเป็นนี่เนาะเขาเจ้าเล่นแต้มขึ้นแต้มลงเนี่ยเห็นบ่ปู่พันเพิ่นบอก
อืม ครับ
หนึ่งหนึ่งบ่หัน งวดมันออกสองสอง
อืม ครับ
ขอนแก่นถือบ่น้อย
เออคนนี้หลวงหลวงปู่มาบอกไหม
พ่อนี่บอกอยู่
แม่
พ่อนี่เว้ามื้อเช้าลืมถามเพิ่น
เจ้
ลืมถามมื้อเช้าก็ก็สิ้ลืมถามค่าใส่บาตรเลย
โอ ขอใครเถอะครับ
ทั้งคนเว้าหลายเนาะ
คนคนหลายเลยประกาศบอก
แม่น
ครับ ปัจจุบันหลวงปู่บอกเนาะ เอาเด้อนะครับ
พิจารณาเอานะคะ
แม่เพียรว่าฟันเห็นพ่อกับแม่เห็นไห้หน้ากำลังน้ำกำลังดำหน้าเห็นลูกสาวมาแล้วบอกเอากล้วยแค่หนึ่งนะครับ
อ่า
ยายเลยว่าฟันที่แม่นเลยออกเก้าศูนย์
อืม
ว่าเก้าศูนย์หรือเก้าสี่ผมเลยว่ากล้วยแค่หนึ่งกับเก้าหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
ค่ะ
เอาพี่น้องนี่ตีเก้าสองก็ได้เพอกล้วยหักเครื่องเด้
ตีตี
ค่ะ
อืม
เออเขียนไปหลายตัวก็ยังไม่หลายตัว
ค่ะ
แม่น
เอาพี่น้องมักได้ก็เรียกเอาเด้อนะครับ
แต่ว่างวดนี้บ่ได้ถามเพิ่นอีหลี
อืม
พิจารณาเอาค่ะ เอฟ ซี คิดเอา
คิดเอานะครับ
<laughs> ชอบตัวใดก็จัดไปจ้ะ
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าสี่เนาะ
เออชอบไหนก็จัดเอา
กับพอไอ้เมียเราฝันกล้วยแค่นึงเนาะ
อยู่ที่ดวง
ค่ะ
อืม
ถือมาหักเลยแต่แม่หักโป้เลยเจ้
หักยกมามันดีจั่งซี้ก็เลยถือเอา แต่ว่าอันอันที่เป็นหวีเนี่ยเพิ่นเอามาส่งฮอดรถเลยที่แม่น่ะบอก
รถ เจ้
อืม
รถคันใดล่ะแม่จำทะเบียนได้ปะ
บ่มีรถรถไอ้รถคือเราไปนานี่
บ่
เอารถน้ำ
แหมรถรถน้ำรถ
รดน้
รถเข็นธรรมดาเนาะ
หยังจั่งซี้ เออ
อืม
คิดเอาคิดเอา
พี่ดอกเทียนหน้าเด้อเนาะโอ้ยฟันดีฟันดีเนาะ
ำคิดเอาคิดเอา
โอ้ยว่าฝันดีค่ะเห็นอีพ่อกับแม่ดีใจซั่น
ดีใจใช่ไหม
เออดีใจค่ะ
เนาะ
ฝันฝันดีอยู่เด้เนาะ
เพิ่นบอกเอากล้วยนี่
เออ
เอาเบิดรถมึงมันน่ะห่อไปแล้วกล้วยน่ะห่อไปแล้วบัดนี้มีคนมารับแล้วมาใส่รถแต่เป็นรถเข็นคือเราไปเข็นไปหน้าได้ทีนะ
เออ
นั่นล่ะ
ครับครับครับเนาะฟันดีพี่น้องเอ้ยมันมันจะปีไหม
อันมีมีฝันนั่นล่ะเป็นเป็นตัวเป็นตาแต่เมื่อคืนนี่ฝันเห็นแม่ใหญ่อั่นแม่ใหญ่นี่แม่ใหญ่เบน
มักกะมู เออ เออ
มาผู้งามผู้งามฝันเอาแม่ใหญ่เจ้าคือผู้งามจังคือผู้สาวน่ะ ฝันเห็นยาย
อืมเก้าศูนย์เขา
บ้านเลขที่บ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งเด้ผู้เฒ่าเก่าเด้อเก้าหนึ่ง
เออ เออเออตรงกันเนาะ
บ้านเลขที่ตัวเดียว
บ้านเลขที่หนึ่งโอ้
ผู้เฒ่าตายแล้วเก้าศูนย์เขาไหมเก้าศูนย์เขา หกศูนย์เก้าศูนย์
บ้านเลขที่เราอิหยังวะ บ้านเลขที่ละสิบ
โอ้สิบ
สิบบ้านเลขที่มึงเนี่ย อืม เอาโอเคนะคะ
ครับขอบคุณหลายคุณแม่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
อ่าไปดูแม่
จ้าจ้า
ช่วงเล็กครับเดี๋ยว
จ้าเอาโชว์เลขโชว์
อ่าช่วงเล็กก่อน
ไปเลย
เลขอ่ะ
อ่าช่วงเทียหนึ่งให้แม่ช่วงเล็กแข็งงามนะครับ
เอาโชว์โชว์
อ้าวแม่เพชรนะครับตีว่าเป็น
ค่ะ
เอฟซีพิจารณานะคะ
เก้าหนึ่งเด้อครับ เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ฝันพ่อกับแม่
ฝันดีฝันเด่นไม่รู้จะแม่นไหม
ให้ลูกจะแม่นไหมสิต้อง
จะรู้จะแม่นไหมคะพิจารณาเอา
ก็ลองดูจ้ะ
พ่อกับแม่
ถ้าชอบก็ เอาไม่ชอบก็ผ่าน
จัดเนาะ
ค่ะถ้าชอบก็
ครับผม
โอเค
จัดไปไม่ชอบก็
ขอบคุณหลายครับ
อ่า
ผ่านค่ะ
นะ
ไว้ฝันเห็นย่ายว่ามันดีครับ
เออเนาะ
ฝันเห็นเพิ่น
เพิ่นฝันเห็นยายกระต่ายอยู่หน้าเพิ่น
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
กำลังทำไมทำหน้ากันอยู่เห็นลูกสาวมา
เออ
ตัดกล้วยเขี้ยหนึ่งเขี้ยบางแง่บางงามเพิ่นนะครับ
ค่ะ
แม่เพชรไปซื้อมาฮักโป้เพิ่นขาดเครื่อง
ไม่เคยฝันเห็นเพิ่นเนี่ย
ค่ะ
ฮักเครื่องสั่นจะ
ค่ะ
เพิ่นนั่นอันซึ่งมันดีนะครับมันต้องรถเนาะ
ค่ะ
รถบ่มีทะเบียนเด้อนะครับกล้วยเขี้ยหนึ่งกับทีเก้าหนึ่งเพิ่น
รถ รถบ่มีทะเบียนรถน้ำ
แม่ว่าเห็นฟันยายแล้วเนาะเก้าศูนย์หรือเก้าสี่เนี่ยนะ
<laughs> ค่ะ
นะครับพี่น้องที่ไหนก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับ
ค่ะ
ไปชมกันเออคุณแม่เพชรอายุเท่าไหร่แล้ว
ย่างเข้าเจ็ด
หกหกสิบเก้าจ้ะ
โอ้ เจ็ดศูนย์เนาะอ่าบัตรอีแม่เลยแม่แม่แม่อายุเท่าไหร่
เออ
แม่เราไปเจ็ดสอง
แม่เจ็ดสองพอเด้
พอวันแปดแปด
พอแปดแปดแม่เจ็ดสอง
ค่ะ
เอาก็ตามนั้นเด้อพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อ๋อพอได้วงจบจิบกับคนสิเห็นเนาะ
ค่ะ
ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่าน
โอ้แม่ขั้นมากินเนื้องาม
ค่ะอืม
ขั้นถามรถแม่อีสวนบ่
ไปโซ่บักท่าน
สวนอยู่สวนค่ะ
สวนอัน
สวนยาย
บ้านจ้ะ
สวนยายบ่อยู่นี่บ่
เพิ่นเกิดเองเด้
เอา เอาคือบ่เอาไปขายทางบ้านนะยาย
อืม อืม
เพิ่
มัน
ซุ่มน่ะไป
นไปขายเด้
มีแม่ง
ฮะ
เพิ่นไปอยู่เด้เปรี้ยวบ่
พอดี
เดี๋ยว มันมันมันสามรถไหม
เออไปทางสามรถ
เขาจะไปซื้ออยู่ในบ้านมันมีแต่หนอนบ่อืม
มันออกสามรถแซ่บ อืมแซ่บเลย
นี่ก็มีคือกัน
อ่ะ อยากกินเอาสามรถครับ
เลิกเอายัง
น้ำ
สามรถแซ่บ
เอาแล้วนะ
เราเอาน้ำจิ้มด้วยเนาะ
เดี๋ยวนี่เอานี่กันเด้อ
ครับผม เอาช่วงนี้แม่ขอบคุณหลาย
ค่ะ
ที่สำคัญกันตรงนี้เฮา
จ้าจ้าจ้า
โอ้
มันต้องหิวเขาพอดีเนาะ
สำคัญ
ปิดไปบ้านไปแล้ว
ครับหมอ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวลากันนะขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ